ทำไมทำนายหน้าเราไม่ติดจอเล็กเล่าให้ฟังค่ะ โดยปกติอะค่ะ จอเล็กคืออะไรขึ้นให้ดูก่อนค่ะ เวลาเข้าดูสินค้ามันจะมีจอติดอยู่ที่ฝั่งนี้เราเรียกน้องว่าจอเล็กค่ะ แล้วคนที่ติดจอเล็กกับไม่ติดจอเล็กต่างกันยังไงคะ การที่เราจะติดจอเล็กหรือไม่ติดจอเล็กขึ้นอยู่กับคะแนนจอค่ะ ต้องอธิบายนะคะว่าโดยปกติถ้าร้านค้าไลฟ์เอง ร้านค้าจะชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นร้านของเราเอง ไม่ว่าใครจะมาปักสินค้าของร้านเราอะก็ไม่มีทางเลยที่เขาจะทำจอชนะกับร้านค้าได้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าร้านค้าไลฟ์เองจอเราจะไม่ขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวล เพราะมันแทบจะไม่มีร้านไหนเลยค่ะ ที่ไลฟ์ 24 ชั่วโมง มันก็จะมีช่วงเวลาค่ะ ที่ทำให้เราอ่ะขายได้ เพราะว่าร้านส่วนใหญ่ชอบขึ้นไลฟ์กันตอน 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคุณอยากให้ติดจอเล็กนะคะ เราต้องเข้าใจด้วยค่ะว่าการไลฟ์ของเราอ่ะคุณภาพในการไลฟ์หรือว่าคุณภาพในการปั้นช่องขึ้นมาค่ะ มีผลมามากต่อการติดจอเล็ก ไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้า หรือว่าคุณจะเป็นทำร้านค้าคู่นายหน้าก็ตาม ถ้าตอนนี้นะคะ คุณทำแล้วจอเล็กของคุณมันไม่ติดหรือสู้ใครไม่ได้ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นเลยนะคะ ให้คุณลองเลือกสินค้าที่คุณสู้ตลาดได้ก่อน อันนี้คือง่ายที่สุด แต่วิธีที่ระยะยาวที่ยั่งยืนแนะนำให้เราเพิ่มความรู้เรื่องของการตลาดและการคัดตะกร้าค่ะ